โอเคนะครับคนดูก็วันนี้เราก็จะมาเล่นด่านปากัวที่แสนจะยากนะครับคนดูปากัวนี้มีชื่อว่า Squid Game นะครับก็ใครที่ได้ดู Squid Game ก็น่าจะรู้นะฮะว่ามันเป็นด่านที่สลับซับซ้อนค่อนข้างจะยากดูสิคุณดูโอ้โหกว่าจะโดดผ่านแล้วก็ไปที่เช่นไซนะครับโอเคครับคุณดูตอนนี้เราก็จะพาลูกแคนเข้ามาเล่นนะครับและแน่นอนก่อนที่จะไปเล่นเราก็ต้องใส่ชุดทรชนคนปล้นโลกนะครับคนดูไอเทมแร่มาอีกแล้วเหรอวะมาทั้งวี่ทั้งวันน่ะไอเทมเนี้ยนี่ดูดิตอนนั้นผมก็เพิ่งรีวิวไปนะครับตอนนี้ก็มาใหม่อีกแล้วโอ้โหจะมาอะไรนักนงนักหนาเนี่ยมาเยอะจ้าแต่ผมก็มีชุดตัวนี้แล้วนะครับคนดูโอเคนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเกมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปเจอกันในเกมเลยนั้นๆโอเคนะครับคนดูตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในห้องปากัวเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมก็แต่งตัวชุดที่เข้ามาใหม่นะครับแน่นอนว่าเข้ามาทั้งวี่ทั้งวันเข้ามาตลอดอ่ะใครตกระวังนะครับเสียเพชรนะเอ้ยหยอกหยอก <laughs> ไปไปดูดูว่ามันจะยากหรือเปล่านะครับนั่นไงไปเรียบร้อย
เอ๊ะถ้า ถ้า
เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ย เฮ้ยเออเออดีดีดีที่มันยังเออเกิดขึ้นมาใหม่ให้ได้นะครับ เอาดิให้ไปก่อนนะต่อออกก่อนเลย ปึ๊บ โหค่อนข้างจะยากว่ะ ไม่ยากหรอกไม่ยากก็บ้าแหละ <laughs> ยากกว่าน้องยากกว่าน้อง <laughs> ตกหนึ่งคน ฮึบเอ้ย เอาเอาเอาทำไมตายได้ไงอ่ะ
เอ้า
หยุดอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิอ๋อตีต่อยกันตายได้ <laughs> โอ้เชี่ยเอ้ยแค่นี้อย่าเพิ่งต่อยกันดิเฮ้ยเอา
ตาย มันต่อยกันตาย
อย่าเพิ่งต่อยกันดิ อย่าเพิ่งต่อยกันดิยี่สิบนาทีอีกเยอะอย่าเพิ่งต่อยกันอย่าเพิ่งต่อยกันใจเย็น เออมาตัวนี้เราก็เดิน ซิวซิวอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หุ้ยยากว่ะตรงนี้ยากว่ะ แปะ <laughs> ยากว่ะ ฮึบ โอ้โหไอ้เฮีย แค่นี้ยังไม่ผ่าน ยากจัด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย ฮึบ มาดิ
เอ้ย ก็
เจ็ดเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยโอ้โหลืมดูเลยต้องให้อันนั้นเข้าใกล้
มันมัน มันมันจะไปไม่ถึงเพราะต่อยกันนี่แหละ
เออฮึบใครอยู่ข้างหลังพี่เนี่ยโอ้โหตัวกระต่ายนี่ใครวะ ไอ้บิวหรือเปล่า ฮึบมาครับคุณดูมาถึงแล้วต้องรอนั่นมาก่อน
โอ้พี่โจ้ผมข้ามได้แล้ว
เอ้ยอ่ะโอ้ยต้องรอนั่นมาครับคุณดูตรงกลางๆอ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อุ้ยเฮีย ชิบหายชิบหาย โดดปึ๊บเออสวยปึ๊บ ปึ๊บ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยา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 โอ้โหนิดเดียวอ่ะโอ้โหคนอื่นไปก่อนแล้วกูยังอยู่ที่เดิมอยู่อือหือ
เหลือแต่พี่นะเนี่ยพี่โจ้
มีใครไปถึงไหนแล้วโอ้ยใจเย็นนะคนนั้นน่ะใจเย็นรอก่อนรอก่อนใจเย็น
ผมผม
เฮ้ย
ผม ผมรออยู่
ใครว่าไป เออไกลกว่าเพื่อนน่ะ
ผมผมเองพี่โจ้
เชดตึงยังวะ เฮ้ยพี่ยังอยู่ที่เดิมเลยแม่งยากจังวะฮึบเมื่อกี้
โจ้มันง่ายมากเลยนะ
ง่ายมากวาซานเมื่อกี้พี่ก็เอ่อไปถึงนั่นแล้วแต่ว่าผิดพลาดนิดนึง เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้า
อ้าว
เอ้าโอ้โหลืมเดินมามาเอาจริงละ
<chuckles>
เอาจริงละ ฮึบ มาแล้วมาแล้วง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้วตรงนั้นเริ่มง่ายแล้วเดี๋ยวแค่ตรงนี้ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยแป๊บนึง
เคลียร์
ฮึบ
ตายพี่โจ้
ยัง เฮ้ยยา
เอ๊ะ ไหว
อุตาอุตากตาตา
พี่โจ้ ผมเราจะรอแล้ว
เอ้าแล้วต่อยพี่ทำไมล่ะเฮ้ยโอ้โห
อ้าว
เฮ้ย
กำลังจะถึงแล้วต่อยพี่ทำไมอ่ะ
ไม่ ๆ เพื่อ เพื่อความสนุกของคนดูไง
<laughs> โอ้โหกว่าจะไปได้มาโถ
ไม่ไม่พี่เพื่อความสนุก
<chuckles>
อืมเพื่อความสนุกแต่พี่นี่แหละไม่สนุกเลยเนี่ย
ไอ้คน คน คน คนดู คนคนดูเขาต้องการแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยเชียเชียเชียนิดเดียว
คนดูเขาต้อง สนุกเดี๋ยว
ฮึบโดนนี้ อย่าเพิ่งต่อยดิ ใจเย็นดิ
ไม่ ๆ ไม่ได้ต่อย
ใจเย็นดิเออมาถึงตรงนี้ก่อนค่อยว่ากันนี่ไง ฮึบตัวไหนวะ วับตรงไหนวับตรงไหน
อุ๊ย พี่โจ้แม่งเหลี่ยมจัดเลย
เอาไปที่เดิมแม่ง เฮ้ยไปที่เดิมเฉย ตรงไหนวะ
อะไร
อ่าคนเราอะฮะเฮ้ยน้องตรงไหนวะตัวไหนวะ
เยอะ
อะไรพี่
อันเออ อันนั้นแหละพี่ สวย
เอาคนเราอะน้องน้องน้องมาฆ่าหน่อยดิมาฆ่าช่วยพี่หน่อยเฮ้ยมีคนเกลียดว่ะมีคนเกลียดว่ะเออเออเออ
<chuckles> เออ
ปึ๊บ
พี่มาไม่ได้หรอก คลิปนี้เป็นชั่วโมงอะ
เออ มาดิ โอ้โหดูความกวนตีดู
<chuckles> มา
ดู
ๆ ๆ ๆ ผม ผมไม่ทำแล้วผมไม่ทำแล้ว
ดู
ผมไม่ทำแล้ว
ดูมันหาทางไปไม่เจอเนี่ยตอนเนี้ย มันหาทางไปไม่เจอเอาดิ
เฮ้ย อย่า เออ
เอาดิเอาดิเอามาไม่ได้หรอกอ่ะเอาจริงมาไม่ได้เอามาดิมาดิ
<chuckles>
มาดิ มาดิ
เฮ้ย
น้องไปซ้ายหรือขวาวะตรงนี้น่ะทำไมพี่ไปไม่ได้เลยวะ
ไปไปไป ไปซ้าย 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 ไปซ้ายพี่
มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี นี่ไง
พี่พี่กระโดด
อ่ะ กระโดดเอาเหรอปึ๊บ
แล้วก็โดดยางใช่สวย
อ๋อ แล้วก็เข้านี้โอเคโอเคโอเค อย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อยโอ้
แล้วก็ผมก็ต่อย
คนเรา ดูความเกรียน
<chuckles>
เกรียนกันทั้งหมู่บ้าน
เออ
พี่โจ้เพื่อความสนุก
เฮ้ยเชียโต อ่าเพื่อความสนุกแล้วคนเราไปก่อนแล้วน่ะเพื่อความสนุกมามามาหาด้วยกันดิมาหาด้วยกันดิมามา มาดิ กลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหม
มา ๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาพี่ เฮ้ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปไปไปข้างหน้าเขาอะเพื่อนเขารอแล้ว
มา
อย่าต่อยนะอย่าต่อยนะอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
ไม่ ๆๆ
ไปก่อนไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเออสวยอ่ะไปข้างหน้า
ๆ ๆ ๆ ๆ
เอ้ยมาต่อไปมาถึงนี่แหละ
ไปทางไหนล่ะตรงนี้
ใครมันรีบไปไหนวะเนี่ย
เว้ย
ฮึบเอ้าเฮ้ยทำไมตาย เอาตายได้ไงวะ เชียยากจังวะ เฮ้ยโอ้แปะแปะอยู่ข้างบนดู ดู
ไม่ ๆ พี่ มัน มันต้องขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ ๆ
อ๋อมันต้องขึ้นมาตรงนี้ อ่าได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย
พี่โจ พี่โจลองมาลองด่านนี้พี่โจ
แปะแปะอยู่ตรงนั้นแหละเออเอา ไปดิมาดิเอา
อุ๊ย
ทำไมตายวะ เฮ้ยต้อง
เฮ้ยมเฮ้ย มันตายได้ไงวะ
ต้องไปทางนี้เหรอ มันมีอันนั้นหรือเปล่าที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเอ้า
มันมี สาม รู
เฮ้ยมันมีสามรูมันมีสามรูเราต้องไปตรงอ้าวออกข้างนอกก็ไม่ได้
มันมี สามรูอะ
ไม่ใช่
อัน อันกลาง
อ่ารูนี้รู้แล้วรู้แล้ว รูนี้ต้องอันกลางอ่า กูอ่านเก อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ว่ะเหี้ยตรงนี้ตรงนี้แน่นอน
เฮ้ยเอ๊ย พี่โจ้ รูนี้ รูนี้
เอาดิเอาดิไปดิ <laughs>
อา
ตรงรูนี้แน่นอนนี่ไง นี่ไงนี่ไง easy easy ฮึบ เอาเชยเอ้ย
ไม่พี่โจมาลองด่านนี้พี่โจ
วิ่งไปเลยรอบนี้วิ่งไปเลยปึ๊บ
พี่โจต้องมาลองด่านนี้แล้ว
ปึ๊บ กำลังไปกำลังไป โอ้ยเชี่ยเอ้ยเบรกไม่ได้เมื่อกี้เกือบมันลื่น
ใส่พี่โจ้ไหมอะ
<laughs> ดูกัน นี่ ตรงนี้ก็ เราโดดไปตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้
โอ้โดดไม่ถึง
อ่า โอ้ยเอ้ยต้องเดินนี่หว่าเอ้ยต้องวิ่งพูดผิด ยังไงรอบเนี้ย อุ้ยยากจังวะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าไม่ยากไม่ยากไม่ยากเราต้องวิ่งฮึบไม่ไง อย่าเพิ่งต่อยนะ
ไม่ ไม่ ไม่ต่อย อุ๊ย โอ้โฮ พี่โจ้ โคตรเหลี่ยม
ไม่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 เมื่อกี้พี่พี่ไปแล้วมันมันต้องได้ต่อยอันทิศทางไงโอ้น้องมาตันกันทำไมเนี่ยโอ้เจริญพรอยู่
<chuckles>
ฮึบ มากำลังจะถึงละ เฮ้ยเอ้ยเฮียไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรมันใกล้ๆเอง ฮึบ อย่ามาตันกันตันกันทำไม
มาลองด่านนี้มากดิ
ฮึบฮึบตรงนั้นไม่ใช่ละมั้งตรงนั้นอะฮึบนี่ตรงนี้ไม่ใช่มันหลอกอันเนี้ยตรงนี้มันหลอก อะไรอะไรอะไรโอ้โหอะไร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 ก่อนอะไรก่อนอะไรก่อนโอ้โหตายเอาตายเอา
อะ
มันตายอยู่ที่เดิมมันไม่ได้ไปไหนเนี่ยเออเอาดิ
อุ้ย
พี่โจ
มามามาแข่งกันเลยมามามา มาแข่งกันเนี่ยอย่าเพิ่งต่อยดิเฮ้ย มามาแข่งกันเลย
มามามา
มาดิมาดิใครจะถึงก่อนดิเอาเชี่ยเอ้ย มา มาดิ
เด็กเกียน
ยากว่ะ
มีเด็กเกียนหนึ่งอ่ะ
อุ้ยเชี่ยยาก
พี่โจโคตรยาก
มีคนต่อยพี่อ่ะมีคนต่อยพี่เอ้ย ต่อยทำไมล่ะเฮ้ยอันน่า
เอ้ยพี่โจมามา มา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  รอก่อนเราต้องรอกัน
เอ้า อ๋อ Squid Game มันมีตัวถูกแล้วก็ตัวผิด
เออ
รู้แล้วรู้แล้วมันไม่ใช่คนต่อยนี่หว่าฮึบตรงนี้อ่ะไปก่อนดิน้องอ่ะไปก่อนดิ
ใช่
ไปก่อนดิ ไปก่อนดิเอ้ยรู้แล้วที่ปลอดภัยไปดิ ไปดิ
เฮ้ยพี่
ฮึบนี่อ่า ฮึบฮึบ ฮึบอืมอ่ารู้แล้วที่ปลอดภัยอ่ะดิไปดิ
<laughs>
เอ้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่ว่า ใช่ปะ ฮึบ
ใจเจอ
เออใช่ใช่ใช่พี่
ฮึบ ฮึบเอ้าชนะเฉย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยสนุกว่าด่านนี้แม่งแบบน่าเอาให้คนมาเล่นว่ะเฮียโคตรเท่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมก็ได้สกอร์ไปที่หนึ่ง รองที่สองลงมาก็คือน้องยูโรนะครับที่สามน้องบ๊อบบี้แล้วก็ที่สี่น้องบิวนะครับโอ้โหคนนี้ล้าหลังเลยโอเคครับคนดูสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงนะครับคนดูไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคนดูบ๊ายบายนะครับ